สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัว A B C D E F and G กันนะครับ ตัว A for apple ออกเสียงแอะ ออกเสียงไปพร้อมกันนะทุกคน แอะ แอะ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  apple เยี่ยมมาก ถัดมาตัว B ออกเสียง B B for boy เด็กผู้ชาย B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  boy เยี่ยมมาก ถัดมาตัว C ออกเสียง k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  cat แมวเมียวนั่นเอง C for cat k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  cat ถัดมาตัว D D for dog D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  dog D นั่นเองนะ ออกเสียง D ตัว E ออกเสียง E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  egg ตัว E ออกเสียง E E E egg <laughs> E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  egg นะ เอนั่นใครนั่นเองนะ ถัดมาตัว F F ออกเสียง F เอาฟันบนมากัดริมฝีปากล่างไว้ทุกคน พร้อมกัน 1 2 3 นั่นแน่เป่าลม ใช่แล้ว F for fun fun ที่แปลว่าสนุกนั่นเองนะ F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  fun ตัว G นะ for game G for game game นั่นเอง ออกเสียง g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 ame เอาละ A B C D E F G A B C D E F G อ่ะ อีกตัวหนึ่งแถมให้ตัวสุดท้ายตัว H H for happy ออกเสียง ha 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 happy ha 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 happy นั่นเองนะครับ เอาละครับ แล้วนั่นก็คือ A B K D E F G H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 . เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ